And two and three and โอเคทีเนี้ยจะเห็นว่าท่าเนี้ยพี่ชินให้น้องๆเต้นเป็น spot turn ถูกไหมครับน้องๆน้องๆรู้ใช่ไหมมันคือ spot turn spot คือจุดใช่ไหม turn คือหมุนนะครับท่าเนี้ยยังสามารถเอาไปใช้ในท่าของนิวยอร์กได้ถูกไหมฮะสมมติเราเต้นนิวยอร์กนิวยอร์กคืออะไรฮะ forward walk เหมือนกันถูกไหมฮะแล้วเราค่อยกลับเข้ามา three แล้วกลับเข้ามา four นะฮะฉะนั้นเนี่ยสมมุติเราหันด้านหน้าแบบนี้เมื่อกี้เราหันด้านข้างใช่ไหมสมมติเราหันแบบนี้ถ้าเราเต้นแล้วเราไม่มีการผ่านขาแบบเมื่อกี้การที่เราออกมาครั้งเราอาจจะออกแบบนี้ก็ได้ two หรือว่าที่เราเห็นบ่อยๆก็จะเป็นทรงแบบนี้ออกมาแกนไม่มีเลยเบี้ยวใช่ไหมฮะทรงไม่สวยนะแกนไม่เรียบร้อยทรงนะครับและการผ่านไม่ใช่อยู่ดีผ่านใช่ไหมเราต้องผ่านที่อะไรฮะถูกไหมฮะเวลาเรามาผ่านที่ขายืนผ่านที่ขายืนแล้วเราค่อย turn ซึบนะเราค่อยยืนขึ้นแล้วมือออกถูกไหม two and three กลับเข้ามา center and ให้เรียบร้อยแล้วเราสลับไปเจอกัน four and one and two and three and four and one and two and three and four and two and three and four แล้วมันก็จะนิ่งนะแล้วก็สะอาดโอเคไหมฮะเดี๋ยวพี่ขอ spot turn อีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไป hand to hand เพราะเชื่อว่าน้องๆหลายคนน่าจะมีท่าพวกนี้อยู่ในท่าเรานะฮะอ่ะมาขอ spot turn อีกนะเข้าเพลง One, two, three, four. One,
Wanna be your vacuum cleaner,
two, three, four. Two and three and four and
breathing in the dust. Wanna be a
and two and four and two thank you ดีขึ้นดีขึ้น
cartoon, I wanna work.
and two
If you like your car,
three four and two and three and four เอา
let me be your captain car. You call the shots, mate.
three four
I just wanna be your
two and four and
secrets I have held in my heart.
and and
My heart hurts too hard than I thought.
and two and
Maybe I just wanna be your.
two and บางทีพอเข้าคู่เห็นไหมเราจะติดของเก่านะมาปุ๊บเห็นไหมเหมือนเป๊ะเลยดูขาสิเห็นไหมใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้เราทำอะไรนะเราเก็บเรายืนตรงถูกไหมฮะเมื่อกี้พอบอกน้องๆ spot turn โอ้โหนะฮะแปลงร่างมาแล้วหันมาเจอกันปุ๊บเราหันเข้ามา and two นะตรงไม่เบี้ยวนะไม่เบี้ยวเห็นไหมขาใช่ตรงแล้ว turn and ยืน three หันกลับมาเจอกันปุ๊บ And ห้อยขาห้อยขาให้สวยห้อยขาให้สวยขาหน้าให้สวยไหมโอเคทีนี้ เวลาน้องๆ turn จะ turn ให้สวยได้นะครับ น้องๆต้องเก็บหน้าท้องเข้าไปนิดนึง นะฮะเวลาน้องๆเต้นนะครับ ตอนนี้พอน้องๆเต้นปุ๊บพี่ยิ้มหน่อย นะฮะ พี่ชินเห็นบางคนเต้นนะฮะ โห นะหันมาชู แล้วก็เริ่มเลย and three four ใช่ไหมฮะ นะเวลาเต้นทีเราเก็บ center เข้าไปยืดคอให้สูงนะฮะใช้ฟลอร์ นะสร้างบุคลิกของเราขึ้นมา แล้วเราลงไปในฟลอร์ใช่ไหมเพื่อนๆลงไปในฟลอร์อย่างเงี้ย เราลงไปสวัสดีเพื่อนใช่ไหมเพื่อนๆลงไปสวัสดีเพื่อน ใช่ไหมลงไปในฟลอร์เราต้อง นะ